สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาตอบคอมเมนต์น้องนะคะ บ้านและที่ดินเป็นของแม่ค่ะ ขั้นตอนแรกเลย พี่หาแบบบ้าน เลือกที่เราชอบค่ะ พี่ชอบบ้านสไตล์นอร์ดิก สวยเก๋แหวกแนวไม่เหมือนใคร ต่อมาพี่ให้ช่างเขียนแบบแปลนบ้าน เมื่อได้แบบที่ตรงใจแล้วพี่ก็ไปติดต่อผู้รับเหมา ตกลงราคาก่อสร้างและทำสัญญาจ้างงาน จากนั้นพี่ก็นำแปลนบ้าน BOQ จากผู้รับเหมาและโฉนดที่ดิน ไปยื่นกู้เพื่อขอสินเชื่อบ้านกับธนาคาร เมื่อธนาคารอนุมัติวงเงิน พี่ก็หาฤกษ์ยกเสาเอกเสาโท และดำเนินการก่อสร้างตามปกติ ในส่วนของพื้น ห้องน้ำและห้องครัว พี่เป็นคนเลือกซื้อกระเบื้องเอง รวมทั้งสุขภัณฑ์ทุกชิ้น ยาแนว บานซิงค์และตู้แขวนในห้องครัว พี่ดูแบบการตกแต่งบ้าน การตกแต่งห้องได้จากแอป Pinterest นะคะ มีแบบสวยๆ เยอะมากค่ะ ให้เราดูเป็นแนวทางในการตกแต่ง โคมไฟพี่ก็ซื้อเอง แบบเยอะมาก เลือกไม่ถูกเลย สีที่ใช้ทาทั้งภายในและภายนอก เราเลือกเองนะคะ เอาเฉดที่เราชอบเลยค่ะ สีที่ได้ก็จะตะมุตะมิหน่อย แต่สวยเด่นไม่เหมือนใคร ขอบคุณคำชมและคำถามจากทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ